น้องเขาเขียนมาบอกว่าพี่สอนคะหนูอยากเล่าค่ะหนูเจอเรื่องปาฏิหาริย์หนูสวดมาประมาณ5 เดือนแล้วค่ะวันนี้หนูเจอเรื่อง คือข้าวสารหมดแก๊สหมดเงินไม่มีเลยนะคะแล้วหนูนึกถึงหลวงปู่หลวงตาเงินก็มาค่ะปรากฏว่าไม่อดทางบ้าน ก็น้องบอกว่าสวดทุกวันนะคะสวดทุกเช้าคือน้องขายวัสดุก่อสร้างแล้วบังเอิญว่าในจังหวะนั้นยอดขายไม่มีเลยแล้วก็ประจวบเหมาะกับข้าวสารก็หมดแก๊สก็หมดนะคะตอนเย็นบอกว่า เดี๋ยวนึกถึงหลวงปู่หลวงตาแล้วบอกว่าลูกจะไม่มีข้าวกินแล้วนะคะก็เลยได้เงินเข้ามาน้องบอกว่ามันก็ไม่มากหรอกแต่มันก็พอที่จะ ผ่านไปได้นะหนูดีใจมากเลยค่ะหนูเลยอยากเล่าให้พี่สอนฟังเพราะหนูติดตามพี่ค่ะหนูดีใจมากที่หนูได้สวดมนต์ตามพี่สอนแล้วก็เชื่อมากเลยศรัทธามากว่าปู่ไม่ทิ้งเราหลวงปู่ไม่ทิ้งน้องก็บอกว่าใช่หลวงปู่ไม่ทิ้งในพลังงานที่น้องเขียนเนี่ยพี่สอนรู้เลยว่าน้องมีความดีใจนะคะแล้วก็ตื่นเต้นกับปาฏิหาริย์ที่น้องได้รับนะคะถึงแม้จะเป็นเงินไม่มากแต่มันช่วยให้เราผ่านวิกฤตไปได้นะคะ พี่สอนก็บอกน้องไปว่า หลวงปู่หลวงตาไม่ทิ้งเราค่ะให้ขยันสวดอย่างนี้แหละค่ะตั้งใจสวดทุกวันมีเรื่องดีๆอีกเยอะที่น้องจะได้เจอนะคะก็ตั้งใจสวดไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าพี่สอนสัมผัสได้จากการที่น้องบอกว่าน้องเชื่อและศรัทธาและน้องสวดทุกวันนะคะอันนี้มันเป็นผลในเบื้องต้นเองนะคะถ้าน้องสวดไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วจิตเราอะอยู่กับหลวงปู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะเพิ่มเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วสิ่งที่เราได้มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะอยู่ที่เราปรารถนาอะไรนะคะเรามีทุกข์เรามีปัญหาอะไรเราก็บอกหลวงปู่นะคะก็บอกน้องไปว่าให้ตั้งใจสวดนะแล้วก็ให้ตั้งสัจจะแล้วก็แผ่บุญเยอะๆนะคะอย่าลืมคิดถึงหลวงปู่ให้ได้ทุกเวลานะคะ การขอเนี่ยอย่างแรกๆเลยที่เราเพิ่งเริ่มสวดนะคะก็อย่าโลภนะคะขอน้อยๆไปก่อนนะคะเพราะว่าหลวงปู่ท่านพิจารณานะท่านจะให้เราท่านจะประคับประคองเราอะค่ะก็ไม่ได้ให้แบบหวือหวาอะไรซึ่งมันก็โยงมาถึงเรื่องที่พี่สอนอยากจะเล่าเนาะอันนี้เป็นเรื่องของพี่สอนเองซึ่งพี่สอนเคยทำคลิปบอกไว้ตั้งแต่ต้นๆแล้วว่าที่พี่สอนเจอเรื่องปาฏิหาริย์เนี่ยทำไมพี่สอนถึงอยากจะมาให้ทุกคนอะสวดมนต์เหมือนพี่สอนเพื่อนๆที่สนใจนะคะอยากจะตั้งใจสวดแล้วยังงงๆนะคะพี่สอนก็มีหนังสือนะคะสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตได้จริงนะคะพี่สอนทำแล้วก็มีจำหน่ายนะคะเล่มละ159 บาทนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทางไลน์รู้เลยว่าพี่สอนสวดยังไงพี่สอนเริ่มต้นยังไงตั้งแต่ต้นเลยจนมาถึงที่เราได้ผลแล้วก็สิ่งที่เราพบเจอต่างๆแล้วพี่สอนมีหนี้สินเท่าไหร่อะไรเงี้ยพี่สอนก็ใส่ไว้ในหนังสือนะคะถ้าอ่านแล้วจะ ลำดับถูกนะถ้าเกิดคนที่อยากจะรู้เร็วๆเลยอะว่ายังไงก็อ่านหนังสือพี่สอนดูนะคะมีหลายคนที่อ่านแล้วเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติเลยอะค่ะไม่ต้องรอนะคะให้สวดไปเลยนะคะถ้าเข้าใจหลักการอะไรมันก็ง่ายอะไรก็เร็วนะคะอย่างที่พี่สอนจะเล่าอะนะในเรื่องที่พี่สอนเจอมาตอน ที่พี่สอนมีความทุกข์นะคะในเรื่องหนี้สินเรื่องเงินทองนี่แหละมันก็ชักหน้าไม่ถึงหลังอะนะเงินเดือนที่ได้มามันก็ เยอะแหละเงินเดือนเราอะเพราะว่าอายุก็เยอะแล้วนะแต่เราต้องหมดไปกับการใช้หนี้นะเพราะว่าสิ่งที่เราพลาดมาในอดีตนะคะ มันทั้งทุกข์ใจท้อใจแล้วก็เงินเดือนอะมันก็เหลือแค่หลักพันเองแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราอะมันก็เยอะนะติดลบนั่นแหละจนกระทั่งพี่สอนได้มาเริ่มสวดมนต์นะคะคือถามว่า ถ้าไม่มีกำลังใจจากหลวงตาก็คือการตั้งใจฟังการฟังเทศน์นะคะพี่สอนก็จะไม่ผ่านจุดนั้นมาได้เลยเนาะแล้วก็ในจุดที่เจอแบบน้องนี่แหละค่ะพอเงินจะหมดพี่สอนก็ขอหลวงปู่ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะมาทางไหนนะคะ แต่เราก็ขอนะเราก็บอกว่าเพราะว่าเรามีแค่เงินเดือนใช่ไหมคะเราก็บอกว่าหลวงปู่หนูขอสตางค์นะเดี๋ยวตังค์หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอะถามว่าจะใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยตอนนั้นเราต้อง stop แล้วพี่สอนก็มีสติในจุดที่เราหยุดการเป็นหนี้ก่อนค่ะแต่ทีนี้เงินที่ต้องจ่ายไปทุกเดือนทุกเดือนมันก็ยังเยอะอยู่เนาะแล้วรายได้อื่นเราก็ไม่มีเข้ามาเนี่ยค่ะหลวงปู่ก็ให้จริงๆนะคะให้พี่สอนครั้งละพันนะคะครั้งละพันเนี่ยก็คือซื้อของกินซื้อกับข้าวซื้อของใช้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบงค์พันนะแตะแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วใช่ไหมคะพี่สอนก็ขอทีละพันใช้ไปเป็นอาทิตย์เป็นอย่างเงี้ยแล้วพอหมดพันหนึ่งพันหนึ่งก็มาทำไมพี่สอนขอแค่พันรู้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเพิ่งเริ่มสวดแล้วได้ฟังหลวงตาบอกว่าขอน้อยๆก่อนหลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่สอนก็ขอแบงค์พันขอแบงค์พันมาเลยนะหลวงปู่ก็มาตลอดนะคะพอพันนี้หมดพันนั้นก็มาพอถึงจุดหนึ่ง พอถึงจุดหนึ่งมีเงินหลักหมื่นเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเงินจากหน้าที่ที่เราการงานเราอะไรมีญาติที่ยืมเงินเราไปเอามาใช้เป็นก้อนก้อนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ดีๆแม่ค่ะก็มีญาติขายที่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขายืมแม่อยู่ยืมแม่ไปแม่ก็ได้เงินก้อนมาพี่สอนก็ได้ในจุดนั้นนะคะมาเพื่อจะ ต่อเขาเรียกว่าอะไรใช้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะแล้วในขณะที่พี่สอนสวดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะสิ่งดีๆก็เข้ามาเงินทองก็คล่องตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับเราอ่ะมีสติมีจิตใจที่ดีขึ้นเขาเรียกว่ามีกำลังใจอะค่ะลักษณะนี้ในตอนต้นนะเรียกว่าหลวงปู่ประคับประคองเราค่ะประคับประคองดูพฤติกรรมดู การความตั้งใจของเรานะคะอันนี้เพื่อนๆที่สวดแรกๆนะคะอย่าเพิ่งท้อพี่สอนถึงบอกว่ามันต้องผ่านจุดแรกมาก่อนนะพอผ่านมาได้เนี่ยค่ะมันฉลุยมากแล้วมันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างที่พี่สอนทำคลิปเล่าไว้นะอันนี้พี่สอนฟังน้องแล้วพี่สอนก็เลยย้อนไปถึงตัวเองก็เลยอยากเล่าให้น้องๆที่เข้ามาใหม่มาฟังมาเจอพี่สอนคลิปเนี้ยอยากเป็นกำลังใจให้นะคะก็ มันอยู่ที่เราที่จะเชื่อมั่นและศรัทธาแค่ไหนแล้วหลวงปู่เจริญศรัทธาทุกคนนะคะคือคนที่มาใหม่แล้วตั้งใจจริงเห็นผลค่ะหลวงปู่ให้หลวงปู่ให้แต่ถ้าต่อไปไม่ทำไม่ต่อ ก็ไม่ได้นะคะอันนี้อยู่ที่ตัวเรานะคะ